อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
บิ๊กแมตช์ล่ม สเปอร์เลสเตอร์ โศกนาฏกรรมของแฟนบอลชาวไทย เกมกระชับมิตรกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ขอยกเลิก เนื่องจากสนามมีน้ำขัง และสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ฝ่ายจัดการแข่งขันทำตามความแนะนำของเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน เพราะสนามราชมังคลากีฬาสถานไม่ปลอดภัยต่อการลงเล่น เนื่องจากฝนตกหนักในกรุงเทพมหานคร นี่คือข้อความจาก Official จากเพจ Tottenham Hotspur ทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและอังกฤษ ถูกแชร์ส่งต่อกันทั่วโลกอย่างรวดเร็ว พร้อมข่าวจากสื่อชั้นนำ บิ๊กแมตช์เลสเตอร์สเปอร์ถูกยกเลิกเพราะฝนตก พร้อมคำถามถึงความพร้อมของสนามกีฬาแห่งชาติอันดับหนึ่งของประเทศ มันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย หากจำกันได้ ในเกม เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม คู่ระหว่างเลองเชรายูไนเต็ด กับคิดฉีเอสซี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสอง ฝนถล่มรุนแรงในระดับเดียวกัน หรือมากกว่าด้วยซ้ำ แต่สนามบุรีรัมย์สามารถกลับมาแข่งขันได้อย่างไม่มีปัญหา เส้นสนามไม่หายด้วย คอมเมนต์แฟนบอลบอกตรงกัน หากไปแข่งระดับสโมสร ฝนแค่นี้เตะได้แน่ เพราะก่อนถึงกำหนดแข่ง ห้าโมงเย็นมันซาเม็ดแล้ว เพียงพอต่อการระบายน้ำ ซึ่งตามมาตรฐานสนามดีๆไทยลีกตอนนี้ ระดับภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ใช่ฝนที่ตกหนักระหว่างแข่งจนเล่นไม่ได้ หลัง สิบเจ็ดนาฬิกา ฝนระดับโปรยปลายไม่ได้หนัก นักฟุตบอลเดินขอบคุณแฟนบอลได้สบาย แสดงเห็นถึงระบบระบายน้ำที่มีปัญหา หากเตรียมพร้อมวางระบบกันดีๆ สามารถรองรับการเตะช่วงหน้าฝน ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแต่อย่างใด สนามแห่งนี้ผ่านการใช้งานอีเวนต์กิจกรรมไม่เกี่ยวกับกีฬาเป็นส่วนใหญ่ ทีมชาติไทยไม่ได้เตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาแล้ว ห้า ปี ผ่านการปรับปรุงยกเครื่องพื้นสนาม แต่ไม่นานก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็กลับมาพังอีก แม้การนำสนามกีฬาหารายได้ยุคนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ใครจองก่อนก็ได้ใช้ก่อน คำถามคือหลังจากนั้นมีการปูหญ้าใหม่ได้มาตรฐานแค่ไหน มีการทดสอบระบบระบายน้ำก่อนหรือไม่ ถึงเวลาหรือยังที่ต้องมีสนามฟุตบอลแห่งชาติเป็นของตัวเอง สนามที่ถูกออกแบบพื้นสนามสำหรับเตะฟุตบอลโดยเฉพาะ ไม่ใช่เพื่อรองรับโครงสร้างเวทีขนาดใหญ่จนกระทั่งกระทบกับระบบระบายน้ำ บอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเลสเตอร์ซิตี้พบสเปอร์เมื่อสวรรค์ล่ม เปรียบเป็นโศกนาฏกรรมของแฟนบอลไทย เพราะแฟนสเปอร์ รอดูทีมของพวกเขาเล่นในเมืองไทยเป็นครั้งแรก แฟนเลสเตอร์อยากเห็นทีมใหม่ของเอนโซมาเลสกาแต่ต้องอดดูโดยไม่ใช่ความผิดอะไรของพวกเขาเลย ว่ากันตามตรง สองทีมนี้มาเตะเมืองไทยอีกครั้งจะเหมือนเดิมไหม ไม่รู้ว่าสเปอร์จะมีแฮร์รี่เคน ไม่รู้ว่าเลสเตอร์จะมีเจมี่วาร์ดี้เหมือนครั้งยกเลิกไปหรือเปล่า มันคือความสุขของพวกเราแฟนบอลที่แม้มี วี เอ อาร์ ก็ไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้ เบอร์สลีย์คว้าตัวนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่ม ลูก้า โคเลโอโซ ปีกทีมชาติอิตาลีชุด ยู สิบเก้า จากเอสปันยอน เบอร์สลีย์ยืนยันการเซ็นสัญญากับโคเลโอโซปีกตัวรุ่นวัย สิบแปด ปี เซ็นสัญญาระยะเวลา สี่ ปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยย้ายมาจากเอสปันยอน โดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัว โคเลโอโซเกิดที่อเมริกา พ่อเป็นชาวไนจีเรีย แม่เป็นชาวอิตาเลียนแคนาดา โดยก่อนหน้านี้เคยเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ปัจจุบันอยู่ในทีมชาติอิตาลีชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ดาวรุ่งวัย สิบแปด ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเอสปันยอนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยตลอด สอง ฤดูกาลลงเล่นไป หก นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู มีผลงานดีพอที่จะเตะตาแมวมองของเบอร์สลีย์ที่ติดตามดูฟอร์มกับทีมชาติอิตาลีชุด ยู สิบเก้า เช่นกัน สำหรับโคเลโอโชกลายเป็นการเสริมทัพรายที่ หก ของวังซองคอมพานีในตลาดซัมเมอร์นี้ ต่อจากดาร่าโอเช่ ลอเรนต์วิกูลู เซกี้อัมดูนี เจมส์แทฟฟอร์ด และนาธานเรดมอนด์